สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผม วันนี้พอกันกับบ่ฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผมพอกันอยู่ จรัสเนาะ
จ้ะ
บ้านจรัส อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้มาลุ้นบ่ฝนสาวเดือนครับผมมาสำรวจป่า
แม่นค่ะ
ว่าเห็ดหยังออกเนาะช่วงนี้เนาะที่ป่าบ้านจรัสเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำบ่ฝนครับผมมาเห็ดหยังเนาะครับผมไปลุ้นกันครับผม
ไปค่ะ
พอแล้วครับผม มาสำรวจเบิ่งว่าเห็ดผึ่งตับเต่าเนาะ
มาโซนเห็ดตับเต่าเด้อค่ะ
ครับผม
เห็ดอื่นก็บ่ออกหายเนาะ
มาเบิ่ง แม่นมาเบิ่งจุดที่เคยออกครับผมตับเต่า
เป็นห่างๆ
ออกอีหลีพี่น้องแต่สิออกหลายมือแล้วบ่จัก นี่ครับผม โอ้
แล้วเพิ่งขา
ดอกแรกแหกหมานครับผม โอ้ขาใหญ่ โอ้สุดยอดเลย
อุ้ยค่ะเพิ่น
เห็นเนาะ
เพิ่นเหียน
พี่ครับผมดอกงาม งามคักเลย
งามค่ะงามเนี่ย
งามแน่
อุ้ยอันนี้พอดีงามเลย
เป็นจุ่มเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยปุ่นอีกดอกหนึงครับผมฟูเลย
นี่ดอกหนึ่งค่ะ มาเบิ่งไกลๆ
โอ้ยได้แกงเลยพี่น้อง
โอ้โห
โฮมนี่ได้แกงเลย
แม่นจ้ะ จักดอกนะคะสี่เนาะ
สี่ดอกแล้ว
ป๊าบ
แต่ไหวก็หลายเนาะเห็นไหวหลายดอกเนาะ
แม่นค่ะ ไปหาต่อค่ะ
โอ้ยได้แกงแล้ว หาต่อครับผม มาสองคนในป่าได้ครับผมวันนี้มาสำรวจเนาะ
จ้า
ให้พี่น้องรู้ว่าเห็ดหยังออกแน่บ้านจรัสเนาะ
ดินเพิ่น
ดินสีแห้งเป็นบางจุดชื้นเป็นบางจุดครับผม
แห้ง ค่ะ
นี่จุดที่ผมเบาผลกับสะเดือนเก็บนี่ชื้นแน่อยู่ ไหวก็หลายเนาะสะเดือนเนาะ
เป็นจุดใดที่เฮามานี่มันเป็นเส้น
429ครับผมก่อนที่ขึ้น429เบาผลแวะเข้ามาเบิ่งจุดที่เคยเก็บครับผมมาเห็นแล้ว
429ค่ะเส้น
เดี๋ยวสิหากระสะเดือนก่อนสิพออีกบ่ โอ้โหพออีกแล้วครับผม อุ้ยนี่ดอกนี่ไหวสะเดือนนี่ นี่ไหวแล้วพี่น้องนี่ ไปเขาแล้ว ผมจะเบิ่งดอกสะเดือนก่อน มาจุดที่เคยเก็บด้วยครับผม ชื้นเป็นบางจุด บางจุดก็แห้งแล้ว
ส่วนมากก็แห้งอะค่ะ
ครับส่วนมากสีแห้งเลยเอาสิเดือน
ฝนตก ก็คืออีหยังวะ
พี่เสือ
บ่ ฝนตกสองมือ มือนั่นมาเบิ่งคือจังชื่นดีจังว่า
มีดคือส่งภูเขาสะเดือนเป็นยังไง
มีมาเข้า
เอามีดเขาก็บ่มามามีดภูเขามาเนาะ ฝ่ามาสำรวจน้ำพี่น้องมานี่เฝ้ามาเบิ่งฝนก็คือสีตก
มามอไซค์สำนะ
อากาศครึมๆมามอเตอร์ไซค์ครับผม ประมาณ50กว่าโลนี่แหละ50-60โล
มันเข้าซอยนั่นซอยนี้ได้เนาะเนาะ
ครับมอเตอร์ไซค์แล่นขึ้นไปหาตับเต่าเนาะตามจุดที่เคยหา ไปลุ้นกันยาวๆครับผมมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยหลายๆก็ขอบคุณหลายๆครับผม ไปลุยกันครับผม มาขออีกดอกหนึงเลยครับผม โอ้ ดันใหม่ขึ้นเลย
เบิ่งติละ
โอ้สุดยอด
มัน แข็งแรงแห้งเนาะ
เอา ครับผม ดอกงามเลย
จ้ะ
ตรงนี้อีกละเดือนหา พอแล้วครับผม <laughs> เห็ดตับเต่าขึ้นเดือนอันนี้เนาะ
พออีกละ แม่นจ้ะ
16 มิถุนา 2567ด้วยครับผม
มือมานมือมีโชคมือมาน
มือหมานมือโชคมือหมานของหลายคนเนาะหลายท่าน
จ้ะ
มันหมานทุกคนครับผม
มาพออีกจุดที่สอง
พี่น้อง ครับผมจุดที่สอง
อุ้ยเบิ่งเนี่ย
อยู่ข้างบนเนาะ
อุ้ยหมดติ
บนฐานสีสองเก่าด้วยครับผม
จ้ะ หมดเด้อค่ะอู้ย
ดอกนี้สิ
โผดโผ
เดี๋ยวพัดกะเพราเลยเนาะ ขอหมดออกดีๆ
ขอหมดออกเด้อค่ะ ปาด
อุ้ยเพื่อเวอร์
นี่ เพ้อเวอร์เลย ก็หาเห็ดบ่พอก็เก็บใบใหม่ใบไหลไป
กระตาเพิ่นก็บ่เคยหันตรงให้เบิ่งได้พี่น้องมีแต่หันข้าง
<laughs> นี่จ้ะ
โอ้ยได้หอดหยอดเครื่อง
นี่ บ่เห็นเห็ดเนาะ เก็บใบใหม่ใบไหลไปซั่นติ
ยาวไปครับผม โอ้พออีกแล้วพี่น้อง เป็นแถวบานนี้เป็นแถว
แกล้งแท้ล่ะค่ะ
โอ้ยได้ผัดกะเพรา แรงผัดกะเพราเลยทุกท่าน
ว้า
ผัดกะเพราแซ่บเลยนี่รุ่นนี้
อู้ แล้วเบิ่งขาอ้าย
นะครับผมอ่อนๆเลยเนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆนี่เด้เอ้า
โอ้ดอกน้อย
บ่แม่นค่ะเพราะว่าดินเพิ่นแห้งแล้วเพิ่นยุบไปเลยนะเห็นบ่อ้าย
โยกดีเนาะดินแห้ง
เพิ่นฟอไปเลย
พอ
ดินเปียกกับฟอดินแห้งกับฟอเลยค่ะ เอา
เอาตอนนี้ครับผมแรงผัดกะเพราแซ่บๆครับผมโอ้ยรสชาติดีแห้ง
ไว้ กรุบ
เป็นเห็ดผึ่งอีตัน
โอ้ยมีดเนาะ
เป็นแถวครับผมเป็นแถว อยู่ข้างหลังเรื่องนี้ อุ้ยของนี้งามแห้งครับ อุ
เหลือง้อื้อ
ยสุดยอดเลย
เหลืองอื้อ
อ่อนๆเลยผัดกะเพราแซ่บ
จ้ะ เชือกมันลายด้วย
ยาวไปเลยครับผม เรียงกล่องยาวเลยครับ
นี่มีกินนูนอย่าง
หน่อย ท่านนี่หาบางทีเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเบิ่ง
หาบางทีตัว
ทั่ว
จุดนี้พอเป็นแถวอยู่แล้วครับผม ก็จะเกิดเป็นจุดๆเนาะเสดือนเนาะ
หยุดทุกจุดค่ะ
เกิดเป็นจุดๆ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
โอ้ยขาสะอ่อนดิ
อย่างคือดอกหน่อยขึ้นบ่
ไอ้
นี่นาง นี่ดิดำๆเห็นบ่
อุ้ยอีหลี
อุ้ยกำลังขึ้นเองนี่เนาะ
แต่ว่า ดินแห้ง
แต่ว่าดินจะแข็ง
ดินเริ่มแห้ง
ตับเต่าเพิ่นก็สิชอบดินแบบสภาพแบบนี้เด้ แห้งๆมันๆเลย
แห้งๆมาก
เนี่ย แสดงว่าใส่ส้มหลาย เนาะ
ๆต่อเป็นปะ
ไปดูต่อครับพ่อครู ดอกนี้คะแนนเต็ม10ให้10ครับผม
<laughs> สวย
งามแฮง
สวยงามจ้ะ นี่บ่มีติ มีที่ติเลยอ้าวเพิ่มจำนวน้
โอ เพิ่มจำนวนแล้วครับผม
นี่
ไกลความจริงเรื่อยๆครับผม
ไป
ถอยแล้วครับผม
ดินแห้งสำใดเบิ่งดอกเห็ดแตกโอ้ยเนาะ
ดอก แข็งเลยเนาะ
จ้า จะได้เด้จะได้บ่ต่อเนื่องฝนก็ได้
ดอกหน่อยเพิ่นก็มี มันกำลังขึ้นมัน จุ่ม
แม่นจ้ะ เนี่ยกำลังแสบ
จุ่ม แล้วมันจะเรื่องนี้อีกแท้แล้ว
อุ้ยเด้
นั่น เห็นบ่
ขึ้นอยู่ในร่องน้ำดอกเด้อค่ะ
มันเป็นความชื้นเนาะ
แม่นจ้ะ นี่โอ้โห
นั่นดิดอกหน่อยอู้หูอย่างตัวอยู่ใต้ท้อง
อู้ <laughs>
เต็มเลยเพื่อนเปิดเบิ่งดีด้วย
กำลังแซ่บ
นี่น้อยนึงนี่
แม่นค่ะ กำลังคันฝนตกมามื้อแรงน่ะโอ้พอดีเลย
อุ้ยกำลังผัดนี่เนาะ
จ้ะ เปิดเบิ่งก่อนคันอุ้ยนี่
นั่นดิเห็นบ่นั่นดิ โอ้นั่นโอ้ยเต็มเลยนั่น
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ทุ่ม
น้อย โอ้ผมบอกกำลังขึ้น กำลังขึ้นหลายแฮง
นี่
แต่ว่าดินอยากสิแห้งก่อนเด้
แม่นจ้ะ
คันฝนบ่ตกใส่เด้
สวยงาม อุ้ยอย่างอายว่าแฝดหน่อยนะ
แม่น
ว้าแฝดเลยจ้ะ
อุ้ยขา
<laughs> นี่
นี่ตันเด้อครับผมบ่แม่นตับเต่าเด้อพี่น้อง
ตันค่ะตัน
ตัน
ลงไปข้างล่าง เด็กพ่อแกงอยู่ค่ะขึ้นมากเครื่องเด็กพ่อแกง แต่ว่าทางฝั่งสระใหญ่ ทางใต้ บ่มี เห็ดเลย ขึ้นมา429จังได้เห็ด ได้พอแกงค่ะ ไปตองอะไรอีกอะ
สิลงไปเบิ่งพูนทางล่างพูนทางช่องกระโดน
ลงไปเบิ่งทางช่องกระโดดนะคะ สูงค่ะ เฉียวเฉียว
มีซ้ำครับปีครับ แต่ว่าบ่มั่นใจอย่าขึ้นเด้อครับผม
อย่าเด็ดขาด
บ่มั่นใจอย่าขึ้นเพราะว่า
โอ้นี่มัน
เป็นโค้งหักศอกแล้วก็ทางบ่ค่อยดีปานใด อยู่
ทางฝนเนาะ ฝนมันเซาะมุนหมดแล้วค่ะ ไป ลงไปข้างล่างดีกว่า
ปล่อยแล้วผม เปลี่ยนไม้ใหม่อีกแล้วครับผม
ไปทุกจุดที่เคยหาหน่อยเนาะ
เนี่ยครับผม ไปสู่หมองที่เคยเก็บเนาะ
เมียนจ้ะ แต่ที่
เลาะเป็นเลาะเลยครับผมมือนี้ ลุยเป็นลุย
โอเคค่ะทุกจุดที่เคยหาเห็ดตับเต่าเนาะค่ะ มันสิมีหมองละสี่ละหาอยู่หมองละสองดอก
เบิ่งอีกสักเดือน กลับบ้านแล้วครับผมเบิ่งหยดละหยดใดหยดหมานเลยครับผม พี่น้อง เกือบเต็มตาเนาะ
ได้ ดอกงามๆเนาะก็มีหน่อยเนาะ
แม่นดอกงามดอกขึ้นใหม่ก็มีครับผมเกือบเต็มตาเลยพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่า
มันก็สุดยอด
ดินอยากแห้ง
แม่นดินแห้งแล้วครับผมฝนบ่ตกซ้ำเนาะ
จ้ะ
เมื่อยพี่น้องมื้อนี้เลาะเบิ่งเกือบสุหม่องแหละที่เคยออกเนาะ
ค่ะ
ก็เห็นเกือบสุหม่องคือกันแต่ว่าเกิดห่างๆเนาะสาวเดือน
หมองละดอกสองดอกสามดอกเนี่ย
ครับผมพอได้กินอยู่ ได้พัดได้แกงแสบๆอยู่ครับผม
แต่ว่ามือหนามืออื่นมือฮื้อคือสิบ่มีดอกค่ะ
ครับแห้งไปเรื่อยถ้าฝนบ่ตกใส่เนาะ
จ้ะ
กลับบ้านเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพอบ่ฝนเสาเดือนใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกลับบ้านกัน